ไอ้หนำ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 พญานาคงูหิงคักตัวานองไก่ชอบเบิ้งงูงูงูเห่าบหพญานาคงูเบิ้งกเป็นงูเห่าเห็นัวงูมันมันอยู่ยังสิเห็นตัวเหร่เห็นตัวมันขี้จี้มมาจักนี่ไม่แขนเลยมันม่แขนอย่ที่บอกก่อน บ้านแสงดีรึเาทกินาิกบึกบ้านแงดีรึล่กินหน่าบ้านนี้แพ่เลยโอ้โหสาฟิล์มยูคุนมองพุนขามองดเห็นองค์มันน่นนันือกขาององค์สีสีสีมันยูมัางาองมันจะมันกปกิแอ๊กงนอกจินเกี่ยกบ่บกหายมันก็ดู ใส่โอ้ใส er ่ท <'s> okay. um, ี่ตวองปพี่เปิ้ลยังใส่ขี้งูเลยข้โก้โอ้ยนเป็้งูหายไปแล่ะเสียไปแล้วไหนแถไปขี้โก้บู๊บฟังสันขึ้งงูเด่นมาไม่ต้องพูดก็มันจะสีเลยสีแะไรตัวสี